It was fun. It was my friend Summer's birthday, so.
It's okay, that's okay.
No problem.
That's okay. Yeah, I put I okay.
Yeah, this.
This salad dressing, right?
Yeah.
This the dressing.
Salad, yes.
It's okay. Like this.
เดี๋ยวถ่ายโทษอาหาร
Okay, no mix. It's
Oh, no spoon.
ถ่ายวิดีโอ
Okay.
เอาอยู่
เปิดนี้หน่อยดิพี่เปิดของสูตร
You open it.
มันเองใช่ไหมคะ
เอานะทำจิตให้เป็นสมาธิการนึกถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย แล้วก็ได้ร่วมกันถวายอาภัตตาหารให้แก่พระสงฆ์นะ
ไอ้ tos table.
จับโต๊ะจับโต๊ะลูกจับโต๊ะ
หนึ่งสองสามสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุดังๆ สาธุดังๆ สตังค์เยอะๆ นึกถึงไหนเนาะ นึกถึงไหน
เดี๋ยว
ไปยืนอยู่เฉย
หนูเอาน้ำไปวางไว้นะ ขออนุญาต
Later, later.
I want cut ไม่ได้
สวยมากเลย เดี๋ยวถ่ายไปถึงโน้นเลยถ่ายไปถึงอาหารที่เขาขาย นุ้ยขายอะไรวันนี้ present หน่อยข้าวมันไก่ หมดแล้วเหรอ
นี่มาทางนี้หน่อย
เออได้ได้ได้ พี่นำอะไรมาขายนะคะพี่เลิศ
พี่ทำไส้กรอก
ไส้กรอกไส้อั่วใช่ไหมคะโอ้ฝีมือนะจ๊ะ
อันนี้หมูฝอยค่ะ
แล้วก็มีปลูกเองมี
ค่ะ
กะเพราโอ้ย เมื่อกี้อุดหนุนไปแล้วหนึ่งพวง
มะเขือพวง
มะเขือพวง
อันนี้
ขยันนะ แล้วก็นี่
อันนี้5 บาท
มะเขือพวงเมื่อกี้มะเขือพวง
ขนม
5 บาท5 เหรียญนะคะไม่ใช่
5 เหรียญ5 เหรียญ
5 บาท
อันนี้เขาสั่งก็เลยทำมาขาย
ใช่น่ากินทุกอย่างเลย
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ